ทัวร์มาลงหลายพี่น้องสองคันรถ โอ้ประเทศดีแต่ว่ารถ เป็นหม้องขายของขายขนมหวานตัวนี้ เป็นหม้องขายขนมหวาน เหนียวนุ่มสมคำล่ำลือไหม
หนูเหมือนกิน ขาหมู ไม่ใช่ มันกินอะไรนะสักอย่างนั่นแหละ อืม อร่อย
สวัสดีสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามาที่นครนายก พอดีมาส่งของ สระบุรีเลยมานครนายกพี่น้องมา แวะกินบะหมี่หนึ่งคนโหน่งเจ๊กน้อยครับพี่น้องฮอดร้านพอดีครับจอดรถแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวสิร้านย่างขอร้านบัดนี้ โอ้คนหลายเต็มเลยพี่น้องขนาดหม้องจอดรถก็ยังเต็ม เดี๋ยวติดตามกันเบิ่งเลยครับ ร้านหนุ่งชัชชาครับพี่น้องมื้อนี้ มาที่มากินบะหมี่เพิ่น มันที่สมคำล่ำลือที่เขาเจ้าว่าว่ามันแซ่บคักว่า เดี๋ยวติดตามกันเบิ่งเลยครับไป มาหอดมองหอดบอลแล้วครับ บะหมี่หนุ่งชัชชาครับ มื้อนี้เราสิมาลองชิม รสชาติก๋วยเตี๋ยวเพิ่น ไปติดตามกันเบิ่งเลยครับพี่น้อง แขกหลายหลายพี่น้องว้าเต็มเลยในสิได้นั่ง เดี๋ยวล่ะ พากันไปนั่งใส่ดอกบังหัน อ่าคนหลายครับ คนหลายครับจนได้ขึ้นชั้นสอง ชั้นล่างเต็มครับ โอ้ โอ้บรรยากาศดีตัวละ โอ้ เย็นดีตัวล่ะ เย็นดีอยู่ เนาะ อากาศดีได้หรอ
เอาลูกชิ้นหน่อยไหม
เป็นเป็นอยู่ไหน
บรรยากาศร้านเพิ่นก็งามๆพี่น้อง โอ้วิวทิวทัศน์ดีขนาดเลยนี่เขาอยู่ชั้นสองครับชั้นล่างคนเต็ม เอาขึ้นมาถึงชั้นสอง เดี๋ยวกำลังจะสั่ง สถานที่หลังบ้านเพิ่นก็ จะอยู่อยู่ เป็นตลาดน้ำหลังบ้านเพิ่นพูนเห็นบ่เนี่ย ของเพิ่นเฮ็ดว่าสิเฮ็ดอิหยัง มีสะพานย่างไป ตลาดน้ำคน กำลังสั่งอาหารครับกำลังจะไล่เมนูว่ามี
น้ำ เปล่าน้ำแข็งใส
อีหยังกินแน่
ไอศครีม น้ำดื่ม
วันนี้เอามาสามคน ลูกสาวพามาเที่ยว วันหยุดเขา
หนูเอาฮะเกากุ้งก่อน
มันมีฮะเกากุ้งกับอะไร
โอ้โต๊ะหก
ซาลาเปาไส้หมูสับ
โต๊ะหกห้านะ
ซาลาเปาไส้ครีมซาลาเปาไส้หมูทะลักไส้กุ้งทะลักลาวาไข่เค็มขนมจีบกุ้งไข่เค็มสามลูก ขนมจีบ หมูสับไข่เค็ม
เอาหมูสับไข่เค็ม
ลูกสาวผู้ใดคืองามใช่วะ
สวยเปล่าในกล้อง
สวยมากเลย
เอาน้ำไหมจ๊ะ
น้ำเปล่าพ่อ
มีใครเอาข้าวไหม
ไม่เอาพ่อจะลองบะหมี่
เธอจะมามีอะไรมามีต้มยำเหรอ
มีแห้งกับต้มยำ
มามีแห้งมามีแห้งต้มยำมีเปล่าแกะ
มี เอ้ยเอาหมี่แห้งเฉยๆไหม
นี่ไง อ่ามามีแห้ง
มีแห้ง
นี่ไงบะหมี่แห้งต้มยำ
มีมีแห้งต้มยำ
เออมีแห้งต้มยำมาเลย
อ่า
กี่อัน
อันหนึ่ง
อันหนึ่งแล้วก็ แล้วก็มี มีน้ำต้มยำ ถ้วยหนึ่ง จะกินหมดว่า
จะกินหมดเหรอ ไม่ให้อย่าเพิ่งเขียนเอาเอาหมี่แห้งต้มยำก่อน
เอา เอาหมี่แห้งต้มยำเยอะ
มันต้องลองหลายๆอย่าง เอาบะหมี่หยกแห้ง
บะหมี่หยก
วันนี้สงสัย คุณหน่งชาชาเขาไม่มา
แค่นี้เลยเหรอ ต้มยำปะ
ไม่ไม่ต้อง
เขาน่าจะอยู่ร้านกาแฟเขาที่เขาเปิดใหม่
หนูเอาเกี๊ยวกรอบหนึ่ง
อ่า
นะครับ เพราะว่าเขากำลังจะ
ตีนกะทิใต้
เตรียมเปิดร้านมั้งเขากำลัง
ตีนกะทิใต้หนึ่ง
ทำร้าน กาแฟเขาอยู่
ขนมจีนกะทิใต้
เขาไม่น่าจะเข้ามาร้านบะหมี่วันนี้ เขาให้แต่ลูกสาวลูกสะใภ้ลูกชายลูกสะใภ้เขาทำ
บะหมี่ทรงเครื่อง เอาอะไรอีกไหมพ่อ
ไม่เคยเอาน้ำลม น้ำปั่น
น้ำผลไม้ก็มีนะเห็นเขาเห็นเขาอันนี้อยู่
หนูเอาน้ำปั่น
เนี่ยน้ำแข็งใสก็มี น้ำดื่มลูกชิ้น
ลูกชิ้นไม่มีใครเอานะ
ขนมหวาน
แล้วช่องวัดเจดมายังไกลอยู่
โอ้โห
มาไกลเหรอ
มันเจ็บอ่ะเราไม่เอาหรอกเราเอา
น้ำปั่นมาแม่
เออน้ำปั่นอ่ะน้ำปั่นให้หนู แล้วก็น้ำเปล่าให้แม่กับพ่อ
น้ำเปล่าเหรอ
เออ
ขวดละสิบบาทเอาสองขวดเนาะ
เออ
น้ำแข็งเปล่าสองแก้ว
เออ อันนี้อันนี้จะสั่งแล้วใช่ไหม
อันไหนจะสั่ง
อ่ะที่หนูอ่ะ
นี่นี่อยู่นี่
เออ
น้ำปั่น หนูเอา ไม่โอคาโดหนูจะ
เอ้ารอแต่กินครับบัดนี้
คาโดปั่น
กำลังสิสั่งครับ ว่ารสชาติที่ สมคำล่ำลือบ่ที่
ช่องสีเหลืองเหรอ
เขาเจ้า
เดี๋ยวหนูไป
อ่ะไปไป
ตามทางของหนูเอง
โปรโมตกัน
อันนี้เก็บไว้
ให้กินเขา เงินเก็บไว้ไว้เหรอ
ก็ มีโอกาสแวะมา
อ่าแล้วเอาไปให้กินเขา
ลองเบิ่งครับ
เพราะว่าใบนี้เรายังใส่
นครนายก
อ่า
สั่งได้
ยังไงอ่ะจานเก็บไว้เหรอได้
พอดีเขามา ส่งตัวอย่างหินกอง ก็เลยเลยมาเล่นมาเที่ยวกันนะครับ อ่ะรอ ถ้ากินบัดนี้ มาแล้ว
อะโวคาโดปั่นใช่ไหมคะขอบคุณนะคะ
มาแล้ว อ่าขนมจีนเหรอ
อืม
ขนมจีนแม่มาลาเปล่า น่าจะใช่ หรือว่าใช่หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ อันนี้คืออะไรนะเกะ
อันนี้บะหมี่ทรงเครื่อง
บะหมี่ทรงเครื่องมาแล้ว ลองดูดิ
อย่างแรกคลุกเคล้าก่อนนะคะ น่ากินนะเนี่ย
น่ากินน่ากินสมคำล่ำลือเปล่า
มาแล้วมาแล้ว
มาหมี่แห้งยำอุ้ย จับไป
บะหมี่แห้งต้มยำของพ่อ
ไม่เอาล้มลงจับเร็วมาแล้วหลายอย่างแล้ว อืม ไหนล่ะตะเกียบเรา
นู่นนู่นบนเกี๊ยว
เอาน้ำออกก่อน
บะหมี่นงจ้า บะหมี่นงจ้าพี่น้อง น้ำปั่นแล้วก็เต่าเทียงค่ะเนี่ย อืมนี่
ขนมจีบกับกระเป๋าขอบคุณค่ะ
ดี ขนมจีนร้านไก่
เกดเอาเลย
หนูได้แล้วพ่อ
มาพี่น้องบัดนี้มาแล้วนี่สิลองเบิ่งได้บัดนี้ น้ำซุปสมคำล่ำลือไหมที่เขาโฆษณา เหมือนเขาพูดในชิงร้อย อืม กลมกล่อมว่ะ หอม
เห็นไหม
น้ำซุปแซ่บครับหอมหอม
เกลียดชิม
หนูก็ยังไม่ได้ชิมของหนูเลย
อืม
หมูไง หน้าแบบ อุ้ย
ของหนูอร่อยหนูอร่อย
อร่อยมากไหม
อืม
อันนี้เป็นเมนูพิเศษ
คุ้มค่ากับการเดินทางมาไหม
อืมคุ้มอยู่นะเพราะนอนทั้งคืน
คุ้มค่า <laughs> คุ้มค่า เดินทางมากินบะหมี่นครนายก
อร่อยนะคะ
เทสวยหน่อย เทสวยหน่อยจะถ่ายลงหน้าปกหน่อยด้วยไป อ่า
อืม อร่อย
จะลองชิมน้ำซุปน้ำซุปแซ่บๆ
กินแล้ว
อ่า นี่ย่างทอง อันนี้เขาปรุงมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ก็ทำแบบต้มยำ
ไม่ปรุงกันเลยเหรอ
เหนียวนุ่มสมคำล่ำลือไหม
หนูเหมือนกิน
ขาหมู
ไม่ใช่ มันกินอะไรนะอย่างนั้นแหละ
อืม อร่อยว่ะ
อืมเป็นหมูตุ๋น
ไม่ต้องปรุงเลย รสชาติ รสชาติดีอ่ะแซ่บ ดึงให้หน่อย
อืม เรียบเกี๊ยวกรอบอร่อย
ทำไมให้เกี๊ยวเยอะจัง
สั่งพิเศษ
ยี่สิบห้าบาท ให้เยอะอยู่นะ
อืม เริ่มแล้วเริ่มจะร้อน
อืม อร่อย ดีนะคะเมื่อเช้าตัดสินใจมาด้วย อุ้ย ไม่งั้นอดกินของอร่อย หมูชิ้นเบลเลอร์
น้ำซุปเขาก็นัว
จริงเหรอ
ลองดู ซุปนัว ชื่นใจอ่ะ ชื่นใจ ถ้าถ้าคนกินเยอะมันมันจะอิ่มนะแม่ว่า <laughs>
เงินช่างอะไรจ้ะ อืม
ฟีดอีแดกเด้มากิน
เออ ตอนนั้นยังไม่ดังมาก
ตอนนั้นน่ะ กินจักจานวะประมาณสี่สิบจานนะ
นะ
เออสี่สิบถ้วยแล้วก็ข้าวพร้อมข้าวหมูแดงข้าวหยัง กินได้จั่งใดวะ งงเลยเขากินได้หลายอีหลี
เอ้าทำไมอ่ะ
พ่อชอบที่ไหนอ่ะ
เอ้า ต้องกินถ้วยเดียว
เนี่ย
มีขนมจีนด้วย
แต่แปลไม่พอนะ
พี่ว่าสั่งให้ตัวเองอืม
แต่ ติดใจน้ำซุปว่ะ อืม โอ้ย แซ่บ
ใส่ด้วยไหน
ติดใจน้ำซุป
ก็ใส่น้ำ พึ่งด้วย
ไอ้เนี่ยเหรอ
แต่
วันนี้พี่หนุ่มไม่มาแล้วพี่ ไม่เห็น
แต่ของเขาทำโอเคนะ ไม่ถึงการจัดการ พนักงานมีหน้าที่จะเสิร์ฟ
อืม
อืม แซ่บ
เกลี้ยงเลย
อืม ทางอีกดิ
แม่พอ กินหลายอย่าง ต้องกินหลายๆอย่าง แต่อันนี้เขาอร่อยจริง
น้ำซุปเนาะ
นี่อันนี้อะไรนะ
ก็มีหมูยอ
เครื่องเครื่องราดเขาน่ะ ถ้าหมูแดงคงจะอร่อยน่าดู
อันเนี้ย พอกินอ่ะ แล้วมันเหมือนเรากินอะไรสักอย่างผัดไทย
อืม
ผัดไทย จะใส่บะหมี่ นึกออกแล้ว ฉันอยู่ตั้งนานว่ามันเหมือนเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่หนงมาก เราก็เลยมาถ่ายทำที่ร้าน บะหมี่หนงนะครับ แต่ไม่เห็นหรอก เขาไม่มา
เราจะทำยังไง อุปกรณ์ชุดนี้ดีนี่วางอย่างนี้ใช่ไหม ตอนนี้จะกินเลยปะ
น้ำซุปเบิดบ่
แล้ว แล้วคำ
ของพ่อเปรี้ยวอยู่นะ พ่อไม่เปรี้ยว
ต้มยำ
เปรี้ยว แต่รสชาติเขาทำพอดีอ่ะ
โอ้ฮักเก๋าใส่พริกเผ็ดๆเนี่ย
อืม เบิดเดียวพี่น้อง
ผมไม่ได้สั่งขนมจีบแล้วนะ
นี่สั่งเด็ด นี่จีบ ไข่เค็ม
อ๋อ
ต้องกับปุ่นต่อพี่น้อง ขนมจีนแกงเขียวหวาน
ไม่ใช่แกงใต้
แกงใต้เหรอ
แกงใต้อืม
อืม ได้อยู่ได้อยู่ครับ อ่าลูกสาวอ่ะ
อร่อยไหมลูก โอ้ดูดิจานอร่อยไหมอร่อยดูที่จาน
อร่อย
เกลี้ยงเลยลูกสาวอันนี้ลูกสาวมาด้วย ขากลับเขาจะช่วยพ่อเขาขับรถ พ่อก็จะได้นอน เป็นความคิดของแม่
พูดออกมาดังดีเนาะ
<laughs> อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย อร่อยมากเลยครับ
ขอชิมหน่อย
อ่ะ
อันนี้คือเมนูพิเศษไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในไอ้นี่ใหญ่ ส่วนใหญ่ของของโหน่งจะเป็นบะหมี่อันนี้คือเขาเพิ่มเมนูพิเศษเข้ามา ไปได้ไหม
กินได้อยู่ ไม่เหมือนแกงเขียวหวานเนาะ
แม่สั่งกะกะ
รู้สึกไหม
กะทิใต้
อ๋อกะทิใต้
ใช่ คนก็เยอะอยู่นะคะเนี่ยข้างบนนี่ชั้นชั้นสองชั้นล่างเต็มก็เลยขึ้นชั้นสองคนเยอะอยู่ค่ะเดี๋ยวหมุนให้ดู หมุนกล้องให้ดู ขออนุญาตนะคะ กำลังมาก็เยอะแยะกำลังทยอยกันเข้ามา
ชั้นล่างไม่มีที่นั่งเลย เต็ม ได้ขึ้นมาชั้นบน ชั้นบนก็จะเต็มแล้ว
เยอะคนเยอะเริ่มเต็มแล้ว ตอนนี้บ่ายกี่โมงบ่ายโมง
ยังไม่บ่ายเลย
ยังไม่บ่ายอ่ะบ่ายพอดีพอดีคน
เรียบร้อยแล้ว กินได้แค่พูละถ้วยพี่น้อง หลายเลย
เป็นยังห้าเก๋ากินยัง
แซ่บแซ่บแซ่บ คุ้มค่าครับการเดินทางมาจากกรุงเทพสมุทรสาครผมได้เดินทางมาครับเนี่ย มานครนายก อ่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายบรรยากาศข้างล่างให้พี่น้องเบิ่งขากลับแล้วพี่น้อง อิ่มแล้วครับบัดนี้ กลับแล้วครับบัดนี้ โอ้นี่ คนหลายครับ ชั้นสองชั้นล่างคนเต็ม
ฝั่งนี้เขาก็เปิดอยู่
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
ของขายเยอะแยะอีดีตามที่ เพิ่นผมโฆษณาในคลิปไปตัวแล้วพี่น้อง
อ่าลูกค้าใครจะสั่งอ่า ซาลาเปาต้องลูกค้าสั่งได้เลยนะฮะร้อนๆเลย มีไส้หมูสับไส้ครีมไส้กุ้งทะลักหมูทะลักฮาเก๋า แล้วก็ขนมจีบนะฮะ
ว่าก็มาลงกัน
อ๋ออันนั้นหมูสับ รีบทานเลยลูกค้าเดี๋ยวอีกสองนาทีบูดแล้ว มาถูกที่แล้ว
ทัวร์มาลงหลายพี่น้องสองคันรถ
อ่ะลูกค้าวันนี้เรามีแคบหมูนะมีมีหมูฝอย แล้วก็มีแหนม นี่ทานแล้วถ้าไม่อร่อยจะแจกให้คนละหมื่น ประมาณหมดเป็นแสนแสนสอง
โอ้ประเทศดีแต่ว่ารถ
เอาอะไรไหม
เป็นขายของขายขนมหวานตัวนี้ เป็นขายขนมหวาน ซาลาเปาซาลาเปา เปาวันนี้ตั้งไว้หน้าร้านเลย นะ กลับแล้วครับบัดนี้อิ่มแล้ว สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณหลายๆที่ตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับมื้อนี้เรามานครนายกร้านโหน่งชาชาครับ อ่ะ ไว้วิดีโอหน้า คลิปหน้า รับชมกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ